你好，祝你新年快乐ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนแล้วก็ตลอดปีนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ อยู่วัดไทยจ้ะ <laughs> ไม่ใช่นะ วันนี้เราจะมาถ่าย
วันเข้าพรรษา
วันเขาปึ๊กบอแมน วันนี้เรามาทำอะไรกัน เอ้ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสุดหล่อ
สวัสดีครับ
YENTED ค่ะ พี่บิวตึงตึง
เย่
<laughs> ทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร
แล้วสะบัดข้อมือเล่นครับปวดข้อมือ
อ๋อ ไม่เขาจะบอกว่าตีกลองใช่
นี่
เอ๊ะมีเพลงใหม่นะคุณฝากด้วยนะคะ น้ำหยดลงหิน
หินหยดลงน้ำ
แฮ่ <laughs> หินหยดลงน้ำครับ ไปดูกันได้นะ ตอนนี้ขึ้นเทรนด์ YouTube แล้วนะคะอันดับที่เก้าไปดูกันได้นะคะ มาแรงสุดๆ
ของวันนี้นะ
ของวันนี้ ของณวันนี้นะ ตอนนี้นะ ตอนนี้คือวันเที่ยวของตรุษจีนนะ เทศกาลตรุษจีน นี่ใส่ผิดธีมกันนะ ดูแต่ละคนใส่สีอะไรเนี่ย
คิดสะดุ้งอะเข้าไปข้างในเพื่อไปแบบทำธุระข้างในงาน
แล้วไง
เขาใส่สีแดงหมดเราใส่สีดำ
ก็มันใช่ไหมอ่ะ เทศกาลตรุษจีนมันต้องแบบอ่างๆแบบนี้แดงๆ รู้จักอ่างๆไหม
อ่างอังคืออะไรครับพี่
พ่อดิฉันเองค่ะ ชื่ออังค่ะ
อ๋อเรียบร้อยเกมครับเรียบอ่าง เอ้ยเดี๋ยวผมขอเปิดนี้ก่อนได้ไหม
ได้
ที่ยืนตรงกลางระหว่างเฮ้ยผมเอานั้นมาปะเฮ้ยออกมาเฮ้ย
อะไร ของเล่น
ใช่
กลับไปเอาของเล่นก่อน
ผมลืมเอาของเล่นมาอืมยืน
วันนี้พี่บิวYENTED เอ่อ แขกกิตติมศักดิ์ของเรากำลังเดินไปหยิบของ คือนางวันนี้นางมาไม่ได้มาเล่นกลองให้เราฟังแต่อย่างใดนะคือนาง
อ๋อนึกว่าไปเอากองผมก็ลืมกอง
ไม่ใช่ นางไปเอาของเล่น วันนี้นางมาเป็นช่างภาพให้ดิฉันค่ะ นางมีเพจด้วยนะ ไปติดตามกันได้ ชื่อบันทึกโง่ๆ นอกจากจะเป็นมือกลองของวงชื่อดังอย่างYENTED แล้วนะคะ ก็ยังจะเป็นเจ้าของเพจบันทึกโง่ด้วยนะ ไปติดตามกันได้ นางก็จะไปเที่ยวไปอะไรแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศมาฝากพวกเรามา เล่าเล่าให้ฟัง แต่คนนี้ไม่ค่อยชอบเล่า คนนี้ชอบเบียร์
เราชอบครับเหล้าเหล้าเบียร์ได้หมดเลย
ฮ้อนหลาย
ยังไม่ได้ทำงานเลยเป็นบ่นร้อนแล้วบางผี มาแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บิวYENTED ค่ะ
โคตรเหนื่อย
เปิดตัว
โคตรเหนื่อย
เอาลูกท้อมาเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวพี่ทิปขอเซตนั้นก่อนนะ
ได้ ตอนนี้ฉันก็จะโดนน้องให้ทำนู่นทำนี่แล้วนะ
เอากล้องนี้ก่อนก็ได้นะ
อ่ะ เอาไป
ระวังรถนะพี่
บอกเลยว่าตอนนี้กี่โมงสี่ห้าโมงเองนะแต่แบบ ร้อนมากนี่คือความลุมกล้องเหรอหรืออะไรคะทำไมต้องลุมขนาดนี้ อ่ะอ่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
เนี่ยเนี่ย มึงกูบ้านะ
แล้วเขาเดินลงมาเราขึ้นเลย
ระหว่างที่พวกเราถ่ายกันอยู่นั้นนะบิวนะเราก็เห็นสายตาช่างภาพทั้งสองนะสอดสายสายตาไปมา
ใช่
มองซ้ายมองขวาเอ๊ะดูแบบ
รู้สึกใจคอไม่ดีเลย
เจริญหูเจริญตาเนาะใช่ไหม
เฮ้ยเราถ่ายกันก่อนดิอ๋อ
นู่นนู่นอันนู้นว่างแล้ว
เฮ้ยอันนู้นว่างเฮ้ยไม่ไม่ไม่ข้างบนมันไม่ว่าง
นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายเดินบันได
นี่นี่คืออะไรเนี่ยพี่
คือคือเขาบอกมักถ่ายหน้าดิฉันนะเขาถ่ายหลังดิฉันคือหน้าตาไม่สวยก็อย่างเงี้ยแหละแล้วน้องก็เลยแบบอยากถ่ายข้างหลังใช่ไหม
อ๋อ ใช่ <laughs> บ้าบอ
เอ้ยฉันเอาความจริงมาพูดใช่ไหม แล้วว่าหลายคนไม่รู้นอกจากนางเป็นช่างภาพให้เรานะนางตัดต่อให้เราด้วยจ้าไปดูผลงานนางจ้า
ขึ้นนี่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 
ใคร
แล้วก็
ใครเป็น เอฟ ซี เอ็นเต้นนะฝาก THIPSTER ไว้ด้วยขายของนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วขายของให้พี่หน่อยดิ
กดไลค์กดแชร์ THIPSTER ด้วยครับสปอนเซอร์ต้องเข้าครับ
เอ้ยตอนนี้ใช้ GoPro เก้านะเข้าได้นะจ๊ะโซนี่ก็มาไหนโชว์ของหน่อยดิ
ใช่ นี่ครับที่โป้งครับ
พี่พงษ์โชว์ของ
โอ้โหโจเลย
ปิดไว้ปิดไ
วันนี้เราก็มาทำเซตถ่ายเกี่ยวกับตรุษจีนให้คลิป ก็เท่าที่ควร
เท่าที่ควรแต่ว่า เราอย่างว่าทางนี้ทางนั้นนะอย่าว่ากันเลยแกไม่ได้ปิดหน้าต่างว่ะ
เอ้ยจริงดิไม่นะแล้วมันไหลเอง
เฮ้ยเป็นคนตัดต้องเอาแถวนี้ออกเลยเว้ย
เอ้ยผมออกแล้ว
<laughs> เอาตัดทิ้งด้วยไปตรงไหนต่อดี
ไม่น่ารอด ตอนนี้คือมันมันหมดสถานที่ถ่ายแล้วพี่คือ เอ่อล้งมันก็มีประมาณนี้คือมี
ท่าน้ำ
ท่าน้ำอาคารใช่
มีริมน้ำเอออาคารก็จะเป็นไม้ๆหน่อยแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นแบบจีนๆเป็นภาพวาดเขียนน่ะแล้วก็มีตัวหนังสือภาษาจีนด้วยฉันก็มีความทรงจำอันเลือนลางเกี่ยวกับจีนพอสมควรเพราะว่า
ใช่ฝาผนัง ใช่เขียนอะไร ที่แต้จิ๋ว
เรียนมมปลายฉันเรียนจีนกลางเด้อ
อ๋อ
นี่ห่าวอ่ะเจี้ยวหลินจะเมี่ยว
นี่เห่ามา
ห่าว
ห่าวหวานห่าว
เฟยฉังห่าว
ผมพูดชีเต้า
ไม่รู้อย่างเดียวแกนี่ทุกคนเรายังไม่ได้อวยพรตรุษจีนกันเลยนะซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้นะทุกคน
ขอให้มีตังค์ใช้ครับ
แล้วก็อั่งเปาตัวโตใครขอให้มีตังค์ใช้
เย่
แกได้ไปแล้วฉันรู้
แม่ให้
แม่แกแม่ฉัน
ใช่ ใช่แม่ให้ แม่ให้มาสิบห้าบาทถ้วน
แม่ให้สิบห้าบาท
ทองสิบห้าบาท
เฉยๆพูดได้เมื่อกี้ทำอะไรนะ
สวย
นะ
ไอ้พี่บงแนะนำมาไอ้กูดูมองไม่รู้ผมไม่รู้
เฮ้ย
ทำอะไรครับ
สาวไง สาว
แล้วลงทางไหนก่อน
ใครแนะนำ
ไอ้บิว
ฮะ อะไรครับ
ไปดูเอาเองแล้วกัน
ทำ challenge ไหม พี่เอ็กซ์ถ่ายรูปกับผม
โอ้ดูดูท่าดูท่าดูท่า
ใช่ใช่แล้วแล้ว
โอ้โห
เราเล่นเราเล่นลืม record
สวยนะคุณมาได้ นี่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  นี่เก๋ ยักษ์แฝดจ้ะคุณ มันคือยักษ์แฝดอะ
โอเค
เก๋นะเราว่าน่าจะเกิดยุคแบบ สมัยพระนั่งเกล้าหรือเปล่าเป็นรัชกาลที่สาม
พี่บ่นอะไรครับพี่
ฉันคุยกับคนดูฉันคุยกับเพื่อนฉันแกอย่ามายุ่งไล่มันก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันไม่ตัด
เฮ้ยตรงนี้เท่อะ
แหมปรับหน้ากันแทบไม่ทันเลยนะ อืม
มุมแมส
วันหลังต้องเร็วกว่านี้นะรู้ป่ะ
มุมใช่ใช่
เมื่อกี้มันช้าไปเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ปั่นเก่งนะมึงอะ
ใช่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 
เดี๋ยวสรุปไปเลยแล้วเนาะ
เอานี้ปิดแทน
จบแล้วอ้าวน้องเดินมา หลบก่อนเป็นยังไงคะหนึ่งวันวันนี้เหนื่อยไหม
เอ่อ แบบว่าต้องพาพี่เอกไปนวดนะฮะ
แกเรานัดกันบ่ายโมงแกมาบ่ายสามกว่าเราจะเสด็จมาถึงนี่ได้
บ่ายสองผมไม่ถึงบ่ายสาม
บ่ายสามแกกลับไปดูกล้องวงจรปิดเอาผิดฉันได้
ไม่ได้ถ้างั้นผมก็แพ้ดิผมก็เป็นคนผิดดิผม
เออเอาเป็นว่ามาสายก็แล้วกันแต่โอเคแหละก็ถ้ามาเช้าไปหรือว่ามาเที่ยงแดดมันก็ร้อนถูกป่ะ
<laughs> ใช่แล้ว
ก็
วิวนี้แจ่มมากครับ สถานที่นี้แจ่มเอกบอกผมนะ
เออเอาเป็นว่ามาถ่ายรูปกันได้เลยช่วงนี้ไปคนน่าจะน้อยกว่านี้แหละช่วงนี้ตรุษจีนเนาะคนก็แบบมาเป็นวันเที่ยวด้วยคนก็แบบมาใช้วันหยุดใน
ใช่ครับ โอเค
ที่ลุงตู่ให้หยุดเอาไว้นะคะมาเที่ยวกันก็ดีนะคะจะได้เศรษฐกิจเฟื่องฟูเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ก็ได้ครับ ไม่น่าหยุดเลย <laughs>
ไม่รู้อ่ะปูจิเต้าว่าปูจิเต้า
เออฟูจิต้าฟูจิต้าวะ
จะไปรู้ได้ไงอ่ะ
เออฟูจิต้าวะ
ไม่รู้ไม่รู้
พอพอพอปิดปิดปิดพอปิดปิดปิด
ไม่ได้ว่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ต้องพี่โป้งพูดว่าไงนะ
ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
สวยงาม
ก็วันนี้ก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้
ครับ
นะจ๊ะทุกคนก็ ปิดคลิปแล้วนะบ๊ายบายทุกคนเหนื่อยแล้วพาเอ็กกับโป้งไปนวดก่อน
เย่
บาย
ผม เย่ เย่ได้ยิ้มยิ้มอ่อนยิ้มในใจ
นวดไหนเขาจะพาเราไปนวดไง
เป็นนวดใครพาไปนวด
เออกำลังคิดมุมอยู่คิดมุม